สวัสดีครับ
สบายดีไหมคะ สบายดีไหมคะ
สวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguyเมียฝรั่งต่างแดนเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ไปช้อปปิ้งมาค่ะ พาลูกสาวไปซื้อเสื้อนะคะ
Rar, I'm a dinosaur.
ซื้อเสื้อลดราคาค่ะ <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูนะคะว่าเป็นยังไง ลูกสาวไม่เคยเข้ากล้องเลยค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูนะคะว่าซื้อได้อะไร สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกันกับ Wilaiguyเมียฝรั่งต่างแดนเช่นเคยนะคะ วันนี้ Wilaiguyจะมารีวิวเสื้อค่ะ เสื้อกับรองเท้าที่ไปซื้อมานะคะ ก็ไปซื้อมาตั้งแต่สองวันที่แล้วแล้วค่ะ แต่จะเอามาให้ดูของลดราคาค่ะ ลดราคาถูกๆนะคะ ลดราคาถูกๆ จะเอามาให้ดูนะคะว่าอันนี้เป็นรองเท้าใช้เล่นนะคะ เป็นรองเท้ายี่ห้อ เอ็ม เค นะคะ อันนี้ลดราคาสูสี่สิบสองปอนด์เลยนะคะ ราคาเต็มเนี่ย เนี่ย ยังไม่ได้ใส่นะคะ แต่ Wilaiguy นี่ยังมีราคา แต่อันนี้ Wilaiguyจะบอกว่าถ้าใคร ถ้าใครเห็นรองเท้าแบบนี้นะคะ แบบนี้ ตรงนี้จะเจ็บนิดนึงนะคะ เนี่ย ตรงนี้จะเจ็บ จะเจ็บ Wilaiguyยังไม่ได้ Wilaiguyแค่ลอง แต่ว่ายังไม่ได้ออกไปเดินเนาะว่า แต่ว่าลองดูแล้วว่าเจ็บๆนิดนึงตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ย ราคาเต็มก็อยู่ที่ สี่สิบสอง ปอนด์นะคะ ลดเหลือ สิบเก้าจุดเก้าเก้า ค่ะ ก็ประมาณ ยี่สิบ ปอนด์เนาะ ลด ลดไปครึ่งราคาเลยค่ะ ก็ถ้าเป็นแลกเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งปอนด์ หนึ่งปอนด์นี่ก็ สี่สิบสาม บาทนะคะ หนึ่งปอนด์ สี่สิบสาม บาท ราคาเต็มนี่ สี่สิบสอง ปอนด์นะคะ ก็หยุดตกอยู่ที่ประมาณ ประมาณเกือบ สองพัน หรือว่า สองพัน บาทเนาะ ราคาเต็ม แต่ว่าลดเหลือ สิบเก้าเก้าเก้า นะคะ สิบเก้าเก้าเก้า ปอนด์นะคะ แล้วก็ไม่ได้ซื้อมาเยอะนะคะ ชิ้นที่สองก็คือนี่เลยค่ะ เอ่อ อะไรนะ อันนี้ ซี เค นะคะ ซี เค ซี เค อันนี้นะคะ เป็นเสื้อเชิ้ตนะคะ เป็นทีเชิ้ตเนาะ เอ่อ โอ้ยอ่านก็ไม่ออกหรอกค่ะ เป็นเขาใส่ไปเล่นกอล์ฟเนาะ ไปตีกอล์ฟ เอ่อ ซี เค ซี เค Calvin Klein อะไรนี่แหละค่ะ อ่านไม่ถูกขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ยี่ห้อเนี่ยซื้อซื้อแต่ว่าชื่อเนี่ยเรียกไม่ถูกแล้วค่ะ ซี เค คนที่รู้จักยี่ห้อก็คงจะรู้นะคะว่ายี่ห้ออะไรเนาะนี่ ราคาอยู่ที่ ราคาเต็มอยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ปอนด์นะคะแต่ลดเหลือ ยี่สิบสี่จุดเก้าเก้า นะคะ ก็เกือบครึ่งหนึ่งเนาะครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งราคาค่ะ ก็ประมาณพันพันกว่าบาทเนาะ พันกว่าบาท ชิ้นต่อไปนี่ถูกๆเลยค่ะ ชิ้นต่อไปนี่ถูกๆเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนี่เอ่อสองตัวอยู่ที่แปดปอนด์นะคะ นี่เป็นเสื้อยืดนะคะเป็นเสื้อยืดเป็นเสื้อยืดแบบนี้นะคะ ราคาเต็มก็อยู่ที่ห้าปอนด์เก้าสิบเก้าแต่สองปอนด์เนี่ยแปะสองชิ้น สองชิ้นเนี่ยสีดำกับสี เกรย์ <laughs> ใช่หรือเปล่าสีเทาใช่ไหมสีดำกับสีเทาใช่ไหมสองตัวจะอยู่ที่แปดปอนด์นะคะอันนี้ New Look New Look นี่สีดำ อยู่ที่แปดปอนด์ก็ปอนด์ละสี่สิบสามบาทนะคะ ก็ตกเท่าไหร่ วิไลก็ <laughs> จำไม่ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นต่างหูนะคะ แต่อันนี้อันนี้คือของวิไลแต่ว่าพาลูกไปซื้อแต่ไปซื้อ <laughs> พาลูกไปซื้อแต่ว่า ซื้อของตัวเองมาด้วยนะคะหัวฟูเลยนะคะเนี่ยโอ้ หวีผมมาแล้วนะคะเนี่ย อันนี้คือต่างหูนะคะสองปอนด์เก้าสิบเก้า เนี่ยสองปอนด์เก้าสิบเก้าเดี๋ยวใส่เลยนะคะ เนี่ยสองปอนด์เก้าสิบเก้า ก็ตกเท่าไหร่ ปอนด์ละสี่สิบสามบาทนะคะเดี๋ยวใส่เลยนะคะใส่สีเงินเลยเนาะไม่ค่อยได้ใส่สีเงินเดี๋ยวลองดู นี่สีเงิน ได้สองชิ้นเลยค่ะ อันนี้คือไม่ได้ลดราคานะคะอันนี้ราคาเต็ม เอ่อยี่ห้ออะไรไม่รู้ ก็ธรรมดาเลยค่ะเนาะก็ดูธรรมดานะคะถ้าใครที่แพ้ก็จะใส่ไม่ได้นะคะเพราะไม่ใช่เงินแท้ไม่ใช่อันนี้ เป็นของ New Look นะคะ New Look นี่ค่ะ ใส่แต่สีทองเนาะ อันนี้ก็เป็นสีเงิน ค่ะต่อค่ะมีแค่นี้นะคะ มีแค่นี้ซื้อเสื้อสามตัวแล้วก็รองเท้าแตะแล้วก็ต่างหูมา เอ่อสองคู่นะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็ Wilaiguy คลิปหน้าเนี่ยอย่าอย่าคลิปหน้าเนี่ยอย่าอย่าพลาดนะคะเพราะว่า Wilaiguy จะมาพูดเกี่ยวกับความเจ้าชู้ของฝรั่งเป็นเรื่องธรรมดาไหมมันธรรมดาไหมอันนี้คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิป รีวิวเสื้อที่ว่าไปซื้อมาเสื้อกับรองเท้าลดราคานะคะยี่ห้อของแท้นะคะ ลดราคาครึ่งราคาที่นี่ถ้าลดราคาเนี่ยจะลดเยอะมาก Wilaiguy ไม่ได้ไปถ่ายให้ดูนะคะของเยอะอยู่เหมือนกันแต่ว่ายังอายๆค่ะไม่กล้าไม่ยังไม่กล้าที่จะไปถ่ายเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวคราวหน้ายังไงเดี๋ยวถ้ากล้าแล้วจะถ่ายมาให้ดูนะคะกระเป๋าสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะแบบว่าราคาถูกนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยราคาคงไม่ได้ขนาดนี้เนาะในห้างเนาะแต่ว่าที่นี่ราคาก็ถ้าลดเนี่ยจะลดครึ่งครึ่งหนึ่งเลยนะคะถ้าเกือบครึ่งหรือครึ่งหนึ่งแบบนี้เลยค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปหน้าก็อย่าอย่าพลาดนะคะ Wilaiguy จะมาพูดเกี่ยวกับความเจ้าชู้ของฝรั่งเป็นเรื่องปกติหรือไม่นะคะถ้าใคร มีความคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมพลาดคลิปหน้าแล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวเสื้อกับรองเท้าแค่นี้แล้วกันนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดกระดิ่งดิ้งดิ้งจะได้ไม่ลืมพลาดคลิปต่อๆจะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของ Wilaiguy เมียฝรั่งต่างแดนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันละค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย